จากสุดยอดฟากฟ้า ให้ตัดนี่น้ำจะไหลออกจากปาก ตัวน้ำจะไหลออก <laughs> ออกมาเป็นน่ะ เนี่ย เอาลงมาจากนู่นแหละ สุดๆ มึงก็ออกไปทีหลังว่ามึงทายอันนี้ก็ออกไปทีหลัง
เจ้าตัวเป็นคนเว้า
โอ้ เนี่ยนะครับ ครับ นะ ล้มต้นมะพร้าว ล้มไม่ได้ มันต้องให้เสือใหญ่
เสือใหญ่
เอากะหรี่ไปเถอะเรา เอ้ย บ้า
เมียก็มาด่า
เว้ย อย่าบอกเมียมาด่า นี่ อย่าพากันหลงเข้าถ้ำนะ ถ้ำไอ้นี่ลึกลับนะ เนี่ย ถ่ายถ้ำอ่ะ
เมืองลับแล
เออ เมืองลับแล มีผู้หญิงเข้ามาคนได้คนเดียวยายเพียร <laughs> ป้าเบิงอย่าลืมเก็บอันนี้ไปนะเบิง
จบคลิปมันบ่เนี่ย
เออ ไป ทุกคนได้เก็บ
โอเค
นี่นะครับ เนี่ย มะพร้าว ฮะ เดี๋ยวไล่ผมจะไปนี่ ไป